สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew
ผัดกะเพรา
วันนี้พาทำ
ผัดกะเพราหมูสามชั้น
พากินกระเพราหมูนะคะกระเพราหมูสามชั้น
อร่อยอร่อยค่ะ ทาน
อร่อยอร่อยค่ะ
ด้วยกันจ้า
เอาหมูสไลด์นะคะ หมูสไลด์มาทำนะคะ บางกรอบนุ่มอร่อยนะคะ
เสิร์ฟเมนูเด็ดนะคะ
ผัด
กะเพรารสเด็ดฝีมือป้าแบม
กะเพรา แสนอร่อยนะคะ ทานไม่เบื่อนะคะ
อร่อยชัวร์นะคะพี่น้อง
เมนูง่ายๆนะคะ
อร่อยชัวร์อร่อยชัวร์นะคะ
อาหารตามสั่งก็ทำบ่อยนะคะ
ชิมกันได้นะคะ ฝีมือป้าแบมแบม
จัดไปจ้า
อร่อยมากเลยนะคะ สุดยอดเมนูเด็ดฝีมือป้าแบมแบมนะคะอร่อยชัวร์
รสแซ่บๆจี๊ดจ๊าดนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
กระเพราหมูสามชั้นน่าทานไหมคะ
กิน
มาทานด้วยกันค่ะ อร่อยเด็ดนะคะ
ทานด้วยกันค่ะ
อร่อยชัวร์
อร่อย
นะคะ
อร่อยหอมอร่อยนะคะเมนูนี้
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับทำทานบ่อยๆนะคะ
หาทานที่ไหนไม่ได้ต้องที่ป้าแบมทัวร์กินเที่ยว
เมนูนี้ทานไม่เบื่อทำทานกันนะคะ
แซ่บนัว
น่าทานไหมคะ FC ง่ายๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรก็จัดไปนะคะ
BamTour KinTiew นี้พากินพาทำ
อร่อยมากเลยจ้า
ผัดกะเพราหมูสามชั้นสันคอหมู
ช่วงนี้ป้าแบมก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ
ของโปรดลูกสาวจ้า ทานด้วยกันนะคะ
ก็มีอะไรก็จัดไปนะคะเอาที่ทานได้นะคะ น้ำมันร้อนก็
ทอดหมู
ผัดเลยจ้าเอาหมูสามชั้นมารวนก่อนนะคะ
อร่อยอร่อย
รวนหมูสามชั้นนะคะ รวนให้เขาสุกก่อนนะคะ ค่อยผัดพริกนะคะ รีดน้ำมันออกมาก่อนนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ หอมๆนะคะ ชมคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวให้ด้วยนะคะ
ใช้สี รวนหมู หอมก่อนนะคะ น้ำมันออกมาด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ้านหลังน้อยของป้าแบมก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ก็ยังเป็นหลังน้อยๆคอยพี่ๆน้องๆ FC ทั่วโลกติดตามอยู่นะคะ
ผัดกะเพราหมู สามชั้น
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกดไลค์ด้วยนะคะ
อร่อยอร่อยจ้า
ฝากกดไลค์ให้ป้าแบมด้วยนะคะ
ทานด้วยกันนะคะ
ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ฝนก็ตก กักตุนสินค้าไว้ในตู้เย็นนะคะ มีอะไรก็ทำง่ายๆนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายวิถีบ้านๆนะคะ ของกินบ้านเฮาคนเมืองนะเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า มีหยังก็ใส่ๆไปตามอัตภาพนะเจ้า เอาที่ถูกใจเนาะ ปรุงไปเลยเจ้า หมูสไลด์นี่ก็ดีอย่างนะเจ้า มันลำดีเนาะ มันบาง แล้วก็เวลาเฮารวนๆๆ แล้วนะเจ้า หมูมันก็จะกิ๋นอร่อยนะเจ้า ลำแต๊ๆ นะเจ้า
หอมๆ หมูนะคะ
น่ากิ๋นก่อเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า หุงข้าวสวยร้อนๆ นะเจ้า ตักข้าวรอเลยนะเจ้า FC ตักข้าวรอป้าแบมเลยเน่อ
น้ำมันหมูออกมาเอง
ตักข้าวรอแล้วเดี๋ยวก็จะได้กิ๋นผัดกะเพราหมูสามจั๊นฝีมือป้าแบมนะเจ้า อันนี้ก็รวนๆ ไปหื้อรีดน้ำมันออกก่อนนะเจ้า ปี้น้อง FC ทั่วโลกสบายดีเนาะ ดูแลสุขภาพกั๋นตวยนะเจ้า ขอหื้อปังๆ รวยๆ เฮงๆ กั๋นเน่อ ก็รวนเสร็จแล้วนะเจ้า รวนสุกหมูสุกแล้วนะเจ้า นะเจ้า รอเอาพริกขี้หนูกับกระเทียมตี้ตำแล้วเอามาใส่นะเจ้า เอามาผัดตวยกั๋นนะเจ้า
แล้วเราก็จะใส่กะเพรา ก็เลยจ้า ผัดกะเพรา จะได้หอมๆ เราก็จะทำการใส่ซีอิ๊วนะคะ สีสวยเลยค่ะ สวยแล้วใช่ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่ผงชูรสน้ำตาลไปนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ รสชาติกลมกล่อม เสร็จแล้วเราก็จะโรยใบกะเพรานะคะ กะเพรา หอมๆ นะคะ เราก็จะทำการผัดต่อนะคะ ให้มันอร่อย อร่อยอร่อย เราก็จะได้เมนูกะเพราแสนจะอร่อยนะคะ ฝีมือป้าแบมนะคะ ทานด้วยกันนะคะ FC ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูนี้อร่อย ไม่ต้องไปทานที่ไหนนะคะ ทานที่ป้าแบมนะคะ FC จัดให้ค่ะ จัดให้ ป้าแบมจัดให้นะคะ กลมกล่อมนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แซ่บนัว แซ่บนัว อร่อยเหาะ อร่อยชัวร์ เมนูง่ายๆ ผัดกะเพราหมูสามชั้น สุดยอดเมนูเด็ด อร่อยเหาะเหาะเหาะ อร่อยชัวร์ชัวร์ชัวร์ ทานกับป้าแบมนะคะ ชมคลิปจบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบ BamTourKinTiew ด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังน้อยๆ ตัวนี้นะคะ บ้านหลังน้อยของป้าแบมนะคะ ป้าแบ BamTourKinTiew พากิน พาทำ พาเที่ยว พาทัวร์นะคะ จัดทัวร์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อป้าแบมมาได้นะคะ 0637949897 นะคะ ติดต่อป้าแบมมาได้เลยนะคะ ยินดีรับใช้ให้บริการจ้า สนใจของฝากทุกอย่างในเชียงใหม่ รับซื้อให้หมดเลยนะคะ สั่งซื้อของฝากได้เลยนะคะ ทุเรียนก็มีนะคะ หลงลับแลนะคะ หรือจะซื้อจากมือสองก็มีนะคะ หรือจะซื้อทองก็ได้นะคะ มีหมดทุกอย่างนะคะ อยากได้อะไรบอกนะคะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ Thank you for watching and subscribe, support my channel. Thank you so much, my friend all the world. See you again every day, 3 p.m. and 9 p.m. Thank you so much. Take care. Good luck. Stay safe. Bye.